สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปสั้นๆ อันนี้กำลังจะขึ้นไปบน
Ade, merci und einen schönen.
เขาที่มีหิมะนะคะแต่
Mein Name ist Martin Zibung, wünsche ein ganz schönes Wochenende bei
ว่า ถ่า ย คลิปเป็นวิดีโอให้ดูสั้นๆก็คือ
Sand. Ab der zehn Uhr begleitet euch da Lilian Merz durch den Vormittag mit
อ่าเป็นเมือง ของเขาอะค่ะ มันสวยงาม สาวดอยก็เลยอยากให้ทุกคนได้เห็นด้วย คือถ้าจะบรรยายเป็นภาพมันก็ได้แค่เป็นภาพไม่เห็นนะคะ อันนี้ก็คือเหมือนว่าไปด้วยกัน สั้นๆ แต่ว่ามันสวยงามมาก อันนี้คือบ้านเรือนของเขา ดูสิคะ มันสวยงามจริงๆอ่ะ มีภูเขา มีไร่ ไม่รู้เขาปลูกอะไรกัน แต่ว่าก็เป็นเนินเขานะคะกำลังจะขึ้นไปที่ภูเขาหิมะนะคะ โอ้ย ขอบคุณ ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณคนใจดีที่พามา ว่าจะจะยังไม่ทำคลิปนะคะ ที่แรกตั้งใจไว้ แต่พอมาเห็นภาพแล้วอยากให้ เอฟ ซี หรือพี่น้องได้เห็นกันก็เลยต้องเก็บภาพมาฝาก เก็บคลิปอย่างนี้มาฝากด้วยนะคะ อาจจะไม่สวยหรูอย่างที่คนอื่นเขาคิด แต่ว่าในความรู้สึกของสาวดอยที่ไม่เคยได้มาเห็น สาวดอยก็อยากให้ทุกคนได้เห็นกับสาวดอยไปด้วยนะคะ มาแล้วอยากเข้ามาดูประเทศสวิตเซอร์แลนด์ส่วนหนึ่งของสวิตเซอร์แลนด์ก็ต้องกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกด Subscribe ให้สาวดอยด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไป ก็ถ่ายไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวถ้าถึงเวลาที่ขึ้นไปบนเขาแล้วจริงๆ เดี๋ยวสาวดอยก็จะทำอีกคลิปหนึ่งให้ได้ดูกัน อันนี้ก็เหมือนกับว่าไปด้วยกันก่อนสั้นๆ ไปไหนไปกันไปด้วยกันนะคะ นี่ไม่มีตังก็ได้เที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ เอาสิ ใครมันจะแน่เนาะ ของอย่างนี้ ทุกคนหลายคนก็อยากเห็น โอ้ my god นี่ค่ะ สวยงามมาก ดูบนภูเขาเขา สวย สวยทุกที่เลย นี่เป็นสวนแอปเปิลเขา ข้างทาง ดูบนเขาเนินเขาก็เหมือนบ้านเรานะคะ เขาก็ทำไร่เพียงแต่ว่าเขาไม่ลุกล้ำทำแค่ไหนเขาก็แค่นั้นยอดเขาก็ยังมีไร่เลย เห็นไหมคะ สวย อันนั้นเป็นแม่น้ำอ่าชีวิตผูกพันอยู่กับแม่น้ำจริงๆ นี่เห็นไหมคะ เขาก็จะอยู่ตามนี่ค่ะตีนเขา เหมือนบ้านเรา แต่เนื่องจากอ่า สภาพแวดล้อมบ้านเขาก็คือจะ โอ้อันนั้นเหมือนเรือนไทยเลย จะทำดีกว่าบ้านเราเพราะว่าอากาศมันหนาวเขาต้องเตรียมพร้อม สำหรับหน้าหนาว แต่หน้าร้อนก็ร้อนไม่เบาแต่ที่นี่ไม่ร้อนค่ะที่นี่ไม่ร้อนแน่ๆดูรถมาเที่ยวเต็มเลย โอ้ยสวยงามสวยงาม ไปค่ะไปค่ะไปด้วยกันไปด้วยกัน อันนี้เดี๋ยวจะโพสต์ลงใน เฟซบุ๊กด้วยเลยนะ จะได้เห็นกัน บรรยากาศ เกินบรรยายจริงๆนี่แหละสมกับคำล่ำลือไม่น่าละคนมีเงินเขาถึงพากันมาเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ นิวซีแลนด์ประเทศที่สวยงาม เมืองที่ทุกคนใฝ่ฝันอยากจะมาเห็นนะคะ มันไม่ใช่ธรรมดาจริงๆมันสวยงามจริงๆ สวยงามสวยงาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สาวดอยด้วยนะคะ น้องโอเว่นบอกว่า คุณป้าคุณป้าต้องตัดต่อด้วยนะแต่ว่าสาวดอยยังทำไม่เป็นค่ะก็ดูไปก่อนเดี๋ยวก็จะหัดจะเรียนไปด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะค่อยๆให้ น้องโอเว่นคนรูปหล่อสอนไป น้องเขาก็น่ารักนะคะสอนสาวดอยว่าให้ทำอย่างนี้อย่างนี้บอกสาวดอยวิธีทำ น้องน่ารัก ทั้งคุณแม่เขาก็น่ารักฝากขอบคุณด้วยนะคะที่เมตตาสาวดอย เมตตาคุณป้า นี่ค่ะ สวยงามจริงๆเดี๋ยวสาวดอยจะจบคลิปเท่านี้ก่อนนะคะที่ ตรงนี้เป็น อ๋อเมื่อวานนี้ที่สาวดอยมา คือตรงนี้แหละตรงนี้แหละไอ้น้ำทะเลสาบที่สาวดอยมาเสร็จแล้วก็วกกลับไป ใช่เลย แล้วสาวดอยจะจบคลิปเท่านี้แล้วเดี๋ยวไปเจอกัน อีกคลิปหน้าก็คือตอนที่อยู่บนเขาหิมะนะคะแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
Demnächst links abbiegen.